นี่คือ Toyota Yaris Ativ เครื่องยนต์ HEV หรือว่าเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองครับกว่าจะแซงได้คือเราต้องแบบโอ้โหรูดเลย
เสียงมันลั่นด้วยเสียงลั่นด้วย
ใช่ไหม
แม่บ้านพ่อบ้านชอบช่วงล่างนุ่มๆครับ
รู้สึกอึดอัดกับความอืดของมันนะครับ
ก็จะย้ายแบตเตอรี่ 12 โวลต์ไปไว้ด้านหลัง
ไว้ข้างหลัง
เพื่อการ balance
ตัวที่ยังเป็นสปริงแล้วก็ตัวของโช้คอัพอ่ะก็ต่างกัน
โช้คอัพ
สนับสนุนโดย PT เปิดรับทุกความสดใหม่ สดใหม่ไปกับคุณ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Autodeft ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยครับ วันนี้ครับผมมีคิว Dev Drive ครับกับรถคันนี้ครับ รถใหม่ที่เราเพิ่งไปดูรอบคันกันมาเมื่อไม่นานมานี้ครับ นี่คือ Toyota Yaris Ativ เครื่องยนต์ HEV หรือว่าเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองครับ เปิดราคามาน่าสนใจมากครับ ทั้ง 2 ตัวเลยครับ รุ่นพรีเมียมครับ ราคาเพียงแค่ 719,000 บาท และคันนี้ครับ 769,000 บาท ในรุ่น GR Sport ครับ มีอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปครับ และการขับขี่จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ครับจะเป็นการขับขี่เป็นส่วนใหญ่เลยดีกว่า เพราะว่ารอบก่อนครับ เราไปดูรอบคันกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งรุ่นนี้ครับที่เราอยู่ข้างๆครับนี่คือรุ่น GR Sport ครับเป็นตัวท็อปสูงสุดครับกับรุ่นที่เป็นพรีเมียม เรามีแยกให้ดูไว้หมดแล้วนะครับ ใครสนใจอยากดูรอบคันอีกรอบนึงฮะสามารถถอยหลังกลับไปอีกไม่กี่คลิปครับไปดูได้เลยนะครับ หรือว่าค้นหาบนช่อง Autodeft บน YouTube ก็ได้ฮะไปดูเลยว่า Toyota Yaris Ativ ในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ HEV แบบนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ ถ้าขับขี่ในตัวรุ่นนี้ครับที่เป็น GR Sport นะครับจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับเอาละครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาขับครับบน Toyota Yaris Ativ นะฮะในตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมก่อนเลยเนาะ
Ativ ต้องบอกเป็น HEV ด้วย
HEV ด้วยใช่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดครับ วันนี้เราอยู่กับแอมปรมะนะครับจากคาสโนวานะครับ
ครับ ครับ
เส้นทางเนาะวันนี้เราจะเริ่มจาก Toyota Life นะตอนนี้เราขับมาระยะหนึ่งแล้วนะปลายทางเราอยู่ที่ระยอง
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซัดกันนะ
อืม
แบบเต็มๆเลยนะในสนามพีระกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะ
อืม
เราจะได้ขับกลับนะครับ เป็นตัว GR Sport นะ
วันนี้เราได้เริ่มตัวพรีเมียมก่อน
วันนี้เราเริ่มตัวพรีเมียมก่อนนะครับ ก็เริ่มจากแบบพ่อบ้านก่อน
ใช่
พ่อบ้านธรรมดาแบบสายนุ่มก่อน
ต้องบอกว่าพรีเมียมเนี่ยเป็นตัวที่ทำมาเพื่อใช้งานในชีวิตประจำวันเน้นมากกว่า
ใช่ ใช่
แม่บ้านพ่อบ้านชอบช่วงล่างนุ่มๆนะครับพวงมาลัยไม่หนักมากล้อไซส์16
ใช่ ขับไปเรื่อยๆสบายๆ
ใช่
ชิลๆในเมือง รอบนี้เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะ ตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัว Toyota Yaris Ativ ครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะยังเข้าใจผิดว่า
อืม
มันแค่การเปลี่ยนเครื่องนะจากเป็น 1.2 ลิตรใช่ไหมกลายมาเป็นเครื่องยนต์ 1.5 HEV
ครับ
Hybrid
อือฮึ
ซึ่งในทางวิศวกรรมไม่ใช่เลย นะ
จริง ๆ มันก็ยกชุดมาจากตัว Yaris Cross แหละ แต่มัน tuner ใหม่
มันไม่ใช่การแค่ยกเครื่อง 1.2 เดิมออกไง
ครับ
แล้วก็เอา 1.5 ของจาก Yaris Cross มาใส่ไม่ใช่
ครับ ครับ
แต่มันคือการตัดเอากระดองของ Yaris Cross อ่ะด้านบนออก แล้วเอาตัว
ใช่
Ativ เนี่ยมาครอบใส่แทน ก็คือฟลอร์ทุกอย่างเนี่ย
ครับ
เป็นของ Yaris
Yaris Cross
Cross หมดเลย แต่ว่ากระดองข้างบนเนี่ยมันกลายเป็นตัว
ครับ อือฮึ
Ativ แทนครอบลงมา
อ่า
แต่ไม่ได้แปลว่ามาครอบแล้วจบ
ครับ อืม
ไม่ใช่ช่วงลงช่วงล่างโอเค อาจจะเป็นชุดเดียวแต่ต้องจูนใหม่
ชุดใหม่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำหนักนะครับตัวของ
ครับ
Yaris Cross ก็หนักกว่า เพราะอันนั้นประมาณตัน2แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอครอบมาปั๊บน้ำหนักจะเบากว่าเพราะด้วยทรงที่มันเป็นซีดาน
อือฮึ ครับ ตัวเดิมก็เบากว่าอีก
ตัวเดิมเบากว่า ตัวเดิมตันหนึ่งใช่ไหมเกือบ
อ่า มันห่างกันประมาณ100 โลอ่ะ
ห่างจากเดิมตัวนี้ถ้าเป็นตัวพรีเมียมอ่ะ100 โล
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นตัว GR Sport ตัวนั้น 120 โลเพราะอะไรเพราะว่ามีตัวล้อแม็ก
ครับ
แล้วก็ชุดแต่งนู่นนี่นั่นเพิ่มเข้าไปอีก 20 โล จะไปบอกว่าคันนี้คือ
ช่วงล่างเดิมไม่ใช่
ช่วงเริ่มจากก็ไม่ใช่มันถูกแปลงใหม่หมดเบรกก็ต้องเปลี่ยนถูกไหม
อ่า ครับ
ล้อแม็กเป็น 4 รูเป็น
สี่รู
5 รู บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วยกมาจาก Yaris Cross เลยไหมก็ไม่ใช่อีก
ใช่
เพราะว่า
ดุมไม่เท่ากันอีก
ตัวดุมไม่เท่ากันดังนั้นเขาต้องเอาตัวดุมเก่าของตัว
อ่า ครับ
Ativ นี่แหละ มาแปลงให้มันเป็น 5 รู
เรียกว่าอย่าเรียกว่าแปลงเลยเรียกว่าเอามาพัฒนาดีกว่า
มาพัฒนานะเพราะ
แหมมันจะดูเป็นอู่ไปแปลง
อะไรทำไมถึงต้องเปลี่ยน เพราะว่าแน่นอนครับ เรื่องของแรงม้าแรงบิด มันต่างไปจากเดิม
<laughs> ครับ
น้ำหนักรถต่างไปจากเดิม ดังนั้นเนี่ยถ้ายังใช้ 4 รูเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ ก็เลยต้องขยับเป็น
ครับ
5 รูนะครับ รวมถึงตัวเบรกด้วยนะฮะ ตัวเบรกเนี่ยก็ถูกปรับใหม่ด้วยน้ำหนักของตัวรถตัวของแรงเครื่องยนต์ที่มันมากขึ้น แรงบิดเยอะขึ้นมันต้องปรับใหม่หมดเลย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าการปรับเฉพาะเครื่องยนต์เนี่ยไม่ใช่ ปรับใหม่หมดนะฮะจูนช่วงลงช่วงล่างใหม่คือเยอะแยะมากมายนะครับ
ตัวถังก็สปอร์ตใหม่ เพิ่มจุดสปอร์ตมากขึ้น
ใช่ ตัว welding ไงพวกเชื่อมนะ
อ่า ใช่ใช่
เริ่มเยอะขึ้นมีการซับเสียงไอใส่อุปกรณ์ซับเสียงเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้ครับ
ครับ damping
คืออธิบายเชิงวิศวกรมันเมื่อเช้าฟังเขาปวดหัว
ลึกซึ้งไป <laughs> เออ
<laughs> ลึกซึ้งไปเข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงแล้ว
เอา feel แบบคนขับรถดีกว่า
เอาคนขับรถดีกว่าเรามาคุยกันดีกว่าว่าอันเนี้ยเปลี่ยนจากเดิมนะเครื่องยนต์
อ่า
94 แรงม้านะมาเป็นตัวนี้
อืม 111
111 แรงม้านะครับแรงบิดเขาใช้จากมอเตอร์เลยคือถึง
อืม
141 นิวตันเมตรดีขึ้นไหมโอเคแน่นอนดีขึ้นนะครับรู้สึกได้นะครับว่าขับดีขึ้นขับสนุกขึ้นเร้าใจกว่าเดิมแต่ไม่ได้บอกว่า
ครับ อืม อืม
มันเร้าใจแบบปี๊ดป๊าด
อืม
นะซิ่งเต็มที่เลยไม่ใช่ขนาดนั้นมันดีขึ้นครับคุณเร่งแซงได้ง่ายขึ้นคุณไม่ต้องเล็งเยอะขึ้นก่อนนี้กว่าจะแซงได้คือเราต้องแบบโอ้โหรูดเลย
<laughs> คือ เสียงมันลั่นด้วยเสียงลั่นด้วย
ใช่ไหมแต่เนี้ยสบายสบาย
ต้องบอกอย่างนี้ว่าตัว Yaris Ativ ตัวเฉพาะพรีเมียมก่อนนะเดี๋ยวพูดถึงตัวพรีเมียมเนี่ย
พรีเมียมก่อนพรีเมียมก่อน
เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อเน้นเรื่องความประหยัดด้วยนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยตัวเลข Eco Sticker ต้องบอกว่าเป็น best in class เลยนะ
ใช่
29.4
29.4 เยอะมากนะเกือบ 30 อ่ะ
ครับนั่นแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองกันด้วย เราขับแบบใช้งานปกติเลย เราไม่ได้แบบขับแบบประหยัดด้วย
ใช่
นะครับ เปิดแอร์ตอนนี้ผมเปิด 24 ด้วย
24แล้วก็ตอนนี้ก็ขับก็ตามขบวนอ่ะพูดจริงๆก็ไปตามขบวนเรื่อยๆไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบ
นะฮะ อืม ไม่ได้ทำ ทำตัวเลข
ทำตัวเลขเราขับปกติเลยผมขับแบบไหนผมขับแบบนั้นเลยเพียงแต่ว่าโอเคความเร็วมันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับทั่วๆไปสักเท่าไหร่
อืม ครับ ก็ตามความเร็วกฎหมายกำหนดอ่ะ
ก็ตามกฎหมายนะครับอยู่วิ่งอยู่ในตรงมอเตอร์เวย์อะไรเงี้ยก็ไปเรื่อยๆผมเห็นอยู่แล้วนะตอนนี้แต่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยดูกัน
อืม
ไว้ก่อน
เราวิ่งมายังไม่เยอะ มันอาจจะเป็นตัวเลขที่แบบยังไม่ชัดเจน เดี๋ยวเราวิ่งไกลๆเดี๋ยวมาเฉลี่ยกันให้ดูนะครับ
ใช่ใช่
พี่เอิร์ธขับมาสักระยะแล้ว
คือ
เป็นไงบ้าง
เอาลืม 1.2 ไปเลยอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆเมื่อก่อนเคยขับแล้วรู้สึกอึดอัดกับความอืดของมันนะครับ
อืม ครับ อ่า
ตอนนี้คือเราขับสบายแล้วเราอยากได้แรงมาเมื่อไหร่เราก็กดได้นะครับ
อย่างแรกเลยที่รู้สึกก็คือเรื่องอัตราเร่งใช่ไหม
ใช่อัตราเร่งเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเนี่ยดีขึ้น
ทั้งตอนต้นตอนกลางตอนปลายเลยไหม
ทั้งตอนเลยนะครับ
ทุกตอนเลย
ทุกตอนเลยหลักการทำงานของไฮบริดนะครับ
ครับ
คือตอนออกตัวมันจะไม่ใช้เครื่องยนต์
ครับ
มันจะเน้นการใช้มอเตอร์ไฟฟ้า
อืม
ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยตัวนี้แรงบิด141 นิวตันเมตรเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันเพียงพอสำหรับรถไซส์นี้อยู่แล้ว
อืม นี่ผมนั่งก่อนนะ นั่งนี่ยังรู้สึกเลยว่าเอ้ยอัตราเร่งดี และที่สำคัญคือผมชอบเรื่องเสียงเครื่องยนต์
ใช่ อืม
แต่ก่อน 1.2 เนี่ยบอกเลยครับเวลา
จ้า
kick down ทีเนี่ย
ใช่
อื้อหือ
อย่างเมื่อกี้ยังมีจังหวะที่มันเราหลุดขบวนเนาะเราก็ต้องกดตามเขาเนี่ย
ครับ อ่า
คือปกตินะถ้ากด 1.2 เนี่ยเสียงจะว้า
ครับ เราคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ
บมาเลยไม่รู้เรื่องแต่เนี่ยเราผมแบบกดธรรมดามันก็พุ่งมาวื้อไปเรื่อยๆ
<laughs> เออ เนียน
แล้วก็มาจอดขบวนได้เหมือนเดิมนี่คือ
ครับ
สบายๆเลยไม่ต้องแบบเค้นเรารู้สึกเลยว่าเครื่องไม่ได้ทำงานแบบเค้นขนาดนั้น
ใช่ ครับ อือฮึ
นะครับแล้วถ้า 1.2 เค้นเนี่ย ไม่ได้ประหยัดนะแต่มันก็จะกินน้ำมันด้วยเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ย
ครับ
ต่อให้เค้นนะเขาก็ยังมีความแบบ
ประหยัดอยู่
ประหยัดอยู่ด้วยอย่างเงี้ย
เพราะแบตเตอรี่เขาก็
0.76 กิโลวัตต์อาวเป็นลิเธียมไอออนแล้วนะ
7 ก็ผม ที่สำคัญมี2 stack นะครับ
แล้วก็ใครห่วงนะครับเรื่องแบตเตอรี่จะแพงเนี่ยเขา
ครับ อืม
ไปเคาะราคามาเรียบร้อย ทั้งเซ็ตทั้งก้อนเลยนะผมว่าทั้งเซ็ตใหญ่เลยเนี่ยที่มี2
อืม
stack เนี่ย
ครับ
80,000 บาทนะ
ประมาณ 80,000 กว่า
แต่ถ้าเกิดมันเสีย stack เดียวก็เปลี่ยนแค่
ๆครับ
stack เดียว 41,500 บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะที่สำคัญคือ
ครับ
Toyota เขาก็รับประกันตัวแบตเตอรี่นี้อยู่แล้วนะ 10 ปี
ครับ ครับ
ใช่ไหมตัวนี้เนาะ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณใช้ไปได้เลยก็คืออย่างที่คุณเอิร์ธบอกเนาะก็คือเปลี่ยนบางทีมันอาจจะไม่เสียทั้งคู่
ใช่ ใช่มันเสียก้อนเดียว
เสีย stack เดียวก็เปลี่ยนแค่ 41,500
ใช่
แต่ถ้าเสียทั้งคู่
ก็ยกก้อนไปเลย 80,000 บาท
80,000 แล้วก็ที่สำคัญคือระยะเวลาในการเปลี่ยนเนี่ย1ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ค่าแรงก็ประมาณ
413 บาทต่อชั่วโมง
ชั่วโมงละ400กว่าบาทถูกป่ะ
ก็ 600 กว่าบาท
ถ้าชั่วโมงครึ่งก็ประมาณ600ตีกลมๆประมาณ600กว่าบาท
650 ประมาณนั้น
โดยประมาณ
นะครับ ก็เลยทำให้การใช้งานตัว
อันนั้นไม่ต้องห่วง
HEV เนี่ยไม่น่ากลัวเรื่องแบตเตอรี่ ขอถามอีกนิดนึง
อ่ะได้
ไอ้แบตตัวนี้มันเอาวางไว้ตรงไหนหลายคนอาจจะ
อยู่ที่เบาะถังฮะอยู่เบาะนั่งหลัง
ตรง
ตรงเบาะคนนั่งเลยคนนั่งเลย
นี้นะ ตรงหลังใช่ไหม
บนพื้นเลยตรงพื้นเลย
ตรงพื้น
ตรงพื้นเลยแล้วก็ข้างใต้ก็จะมีระบบดูดอากาศ
ครับ
นะครับจากห้องโดยสารเนี่ยแหละเข้าไประบายความร้อนให้กับตัวแบตเตอรี่
อันนี้สำคัญ
ใช่แล้วก็ดูดออกไปหลังรถเลย
ครับ
ตัวนี้ก็
จะไม่มีไอร้อนเข้ามาในรถ
ดังนั้นเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงก็จะถูกกดลงมาอีกใช่ไหมเพราะมีน้ำหนักของแบตเตอรี่เนี่ย
นะ ครับ ครับ นี่
กดลงไปด้วย
และที่สำคัญเครื่องยนต์ตัวนี้
อืม
พอมันยกมาจาก Yaris Cross เนี่ย
อ่า
HEV เนี่ย
อืม
เขาย้ายแบตเตอรี่ 12 โวลต์ไปข้างหลังเลยนะ
ใช่ใช่เขาย้ายไปข้างหลังหมดเลยนะ
เพราะว่าพื้นที่มันอาจจะ
เพราะตรงนั้นมันเต็มแล้ว
ไม่เท่ากันใช่ไม่เท่ากับตัว Cross
แต่ก็ดีแล้วก็สะดวกดีนะมันอยู่ข้างหลัง
มันจะช่วยเรื่องของการ balance รถด้วย
อ่าถูกถูก
เพราะว่าน้ำหนักแบตเตอรี่เคยเห็นรถแข่งไหมเขายังย้ายแบตเตอรี่ไว้ข้างหลังเลย
ถูก นี่นักแข่งนะเนี่ยนักแข่งนะต้องบอกก่อน
<laughs> ครับ ก็เขาก็จะย้ายแบตเตอรี่
นะ
12 โวลต์ไปไว้ด้านหลัง
ไว้ข้างหลัง
เพื่อการ balance ซึ่งตอนนี้เนี่ย
อ่า
ตัวแบตเตอรี่ 12 โวลต์นี่อยู่ด้านซ้ายนะมีกล่องปิดสวยงามมิดชิดเลย
ใช่อยู่ด้านหลังเปิดมาเห็นคราวแรกผมให้ดูไปแล้วผมมาเปิดให้ดูไปเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
ผมชอบวิธีการเก็บเขามากเป็นแบบตัวเปิดพลาสติกง่ายดี
ใช่นะเป็นตัว เราพูดเรื่องช่วงล่างบ้างต้องบอกว่าตัวพรีเมียมนะครับเขาเซตมาให้นุ่มนวล
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นตัว GR Sport เขาจะเซตให้แข็งนิดนึงครับดูเป็นสปอร์ตหน่อยเวลาขับเงี้ยรู้สึกเหมือนกันมันโอ้มันนุ่มนวลนะเอาจริงอ่ะมันดูนุ่มนวลไปหน่อยนะส่วนตัวนะขับไกลๆเงี้ยพอเจอจังหวะที่มันมี
Bumper
bumper หน่อยมันจะแบบนุ่มๆหน่อยแต่ไม่ได้เหวี่ยงนะ
ครับ
ความหมายคือไม่ได้เหวี่ยงเพียงแต่ว่ามันยังดูนุ่มไปหน่อยสำหรับเวลาขับทางไกล
ความรู้สึกใช่ไหม
ความรู้สึกถ้าคุณเป็นสายนุ่มอ่ะคุณอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะแต่ผมอ่ะผมเป็นสายขับ
ชอบสปอร์ต
ค่อนข้างจะเร็วหน่อยอะไรเงี้ยอยากได้ความแบบแน่นๆหน่อยอะไรเงี้ยก็
คุณเดี๋ยวคุณต้องลองพรุ่งนี้ GR Sport
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลองดูอีกทีแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าถามผมอ่ะนวลไปหน่อยสำหรับผมนะแต่ถามว่าเกาะถนนไหมเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่ามันเกาะถนนเพียงแต่ว่า
ครับ
ยังมีความเบาของตัวพวงมาลัยไปหน่อยหนึ่งสำหรับผมนะ
เขาเซตมาอย่างนั้นเขาเซตมาอย่างนั้น
เขาเซ็ตมาอย่างนี้น่าจะใช้งานง่ายมันต้องมีแบบอาการแบบว่าเวลาขับเร็วๆอ่ะมันก็อาจจะมีแบบต้องคอยประคองตัวพวงมาลัยอยู่บ้าง
ต้องพูดอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าก่อนที่เราจะพูดกันถึงเรื่องของ
นะ
feeling เนี่ยต้องบอกพื้นฐานมันก่อน
อืม อ่า
ว่าตัวนี้ช่วงล่างเป็นแบบไหน
อืม
ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบไหนพี่เอิร์ธ
ดวงหน้าเป็น MacPherson strut
ด้านหลังอ่ะ
ด้านหลังเป็นคานแข็ง torsion beam
โอเค
แล้วก็ล้อ 16 นิ้ว
ครับ
นะจะต่างกับตัวที่เป็น GR Sport ตอนนั้นจะ 17 นิ้ว
พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้า
EPS นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ setup ไม่เหมือนกับตัว GR
ไม่เหมือน
นะครับล้อเป็น 16 ช่วงล่างเนี่ยก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกเนอะ
ค่า K ก็ต่างนะ
ใช่
ค่า K ตัวที่จะเป็นสปริงแล้วก็ตัวของโช้คอัพอ่ะก็ต่างกัน
โช้คอัพ ก็เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังว่าโช้คอัพเนี่ยเป็นโช้คอัพแบบ
อ่า
semi ก็คือมีน้ำมันผสมแก๊สไนโตรเจน
อ่า ใช่
นะครับซึ่งการจูนตัวโช้คอัพเนี่ยตัวพรีเมียมก็ไม่เหมือนกับตัว GR
ไม่เหมือนไม่เหมือน
นะครับ
ได้
ใช้น้ำมันคนละเบอร์กันด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้เนี่ยก็เลยเป็นการเน้นความนุ่มนวลเป็นหลัก
ใช่
ซึ่งก็เอาจริงๆมันเหมาะกับแม่บ้านพ่อบ้าน
ถ้าถามผมว่าไอ้ตัวนี้นะ
ครับ
ใช้ในเมืองนะโคตรดีเลย
นี่ไงจะบอกเลยว่าใช่เลย
เนี่ย ในเมืองเนี่ยใช่เลยคือแบบจังหวะทุกอย่างขึ้นไอตัวโหนกนะไอตัว
เนิน
เนินอ่ะคือแบบสบายสบายถ้าเป็น GR Sport อ่ะมันอาจจะต้อง
กระด้างกันแข็งหน่อย
กระด้างอันนี้
ยังไม่ได้ลอง
assume ไปก่อนนะว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลองกันแต่เข้าใจได้ว่ามันพอมันแข็งขึ้นน่ะมันก็ต้องเจอไอ้เรื่องแบบนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยแต่ตัวเนี้ยถ้าถามผมเนี่ยคือในเมืองอ่ะโคตร work
ครับ
นะฮะแต่ตอนเนี้ยเราอ่ะดันขับต่างจังหวัดด้วยความเร็วไงมันก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันควรต้องแน่นกว่านี้อีกนิดนึงนะอันนี้คือความรู้สึกผมนะฮะ
ส่วนผมเนี่ยยังไม่ได้ขับแต่ผมนั่งนะผมชอบ ผมรู้สึกว่าผมนั่งสบายแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้
นุ่มสบายใช่ไหม
feeling กับพวงมาลัยด้วยนะก็คือพวงมาลัยเนี่ยเขาบอกว่าพี่เอ้ยบอกมันเบา
เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่ากำลังเบาไปนิดนึง
เบาไปนิดนึง มันเบาไปนิดนึงแต่ผมเนี่ยเวลาพอผมนั่งเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้มันนั่งสบายเว้ย มันรู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยในการนั่งทางไกล
ใช่ไหมใช่ไหม
อันเนี้ยก็เป็น feeling ที่รู้สึกว่าพรีเมียมเนี่ยสำหรับคนที่เป็นคนโดยสารเนี่ยเหมาะเลยนะครับส่วนตัว GR เนี่ยมันอาจจะสนุกกับคนขับแต่เรายังไม่รู้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลองกันว่ามันจะสปอร์ตขนาดไหนมันจะแข็งขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองกันพรุ่งนี้กัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ อีกเรื่องนึงขอทิ้งท้ายตรงนี้เลยนะครับคือเรื่องของการเก็บเสียงนะครับข้างล่างเนี่ยเขามีการบุเพิ่มนะ
ได้ครับ ครับ
บุเพิ่มจากตัว Yaris Cross ขึ้นมาอีกเสียงเงียบจริงนะ ที่ได้ยินคือตอนนี้คือแบบเสียงข้างล่างเนี่ยแทบไม่ได้มีขึ้นมาเลยนะครับแต่เสียงที่ดังอ่ะคือด้านบน
ครับ
ไม่ใช่เสียงลมนะเสียงข้างนอกเลยนะครับการเก็บเสียงด้านบนจะสู้สิการเก็บเสียงข้างล่างไม่ได้นะครับ
ครับ ก็แผ่ล่างเข้ามาจาก Yaris Cross ไง
แต่ใช่
ใช่ไหมข้างบนก็เป็นกระดอง
อันนี้ เป็นของเดิมนะ ฮะ
Yaris Ativ อยู่
ใช่
นะครับ
ถามว่ารำคาญขนาดนั้นไหมไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าถามว่า
รู้สึกได้
รู้สึกได้ถึงความแตกต่างระหว่างข้างบนกับข้างล่าง
เราก็ไปเทียบกับตัว ICE หน่อยไหม ว่าตัวนี้ก็คือตัวพรีเมียมเนาะ
ได้ ครับตัวพรีเมียม
ICE พรีเมียมเนี่ยอยู่ที่669
ตัวพรีเมียมนะไม่ใช่ Premium Luxury นะ
ใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นก็จะต่างกันอยู่ 50,000 ถึง 60,000 บาท
ใช่
นะครับก็เอาจริงๆผมก็รู้สึกว่าการออกตัว HEV ขึ้นมาเนี่ยตัว ICE มันก็จะ
จะขายใครวะ <laughs> ก็ถามกันอยู่ว่าจะขายใครวะ
แล้วราคาตัวนี้มันดีแต่ด้วยไง
โอ
แต่ผมเชื่อว่านะพอสักพักนะ
้
ICE อาจจะมีแคมเปญเด็ดๆโดนๆเพิ่มเข้ามา
น่าจะต้องมีน่าจะต้องมี
นะครับก็เลยรู้สึกว่าแม่ตอนนี้ผมก็ยังเชียร์
นะครับ
HEV อยู่
พอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันในสนามกัน
ได้รู้
นะครับแล้วก็หลังจากในสนามเนี่ยเราก็จะไปต่อกันด้วย GR Sport
ครับ
ที่เป็นการขับจริงๆในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงบ้างผลสุดท้ายแล้วทั้งทริปเลยนะเพื่อนๆเนี่ยที่ขับกันอยู่เท่าไหร่กี่คันนะ16คัน
ครับ
มาดูว่าใครได้ตัวเลขประหยัดสูงสุดตอนแบบบอกว่าไม่ใช่ขบวนที่แบบ Eco Run นะนี่ขับปกติเลยเพราะว่าวันนี้รถในมอเตอร์เวย์ค่อนข้างเยอะ
แต่ผมไม่อยากดูของคนอื่นหรอกผมดูของผมผมก็พอใจละ
ดูของตัวเองดีกว่านะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเนี่ย
พอใจแล้ว ตอนนี้ 29.6
29.6 แล้วอ่ะโอ้โหกลับไปกลับมานะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามครับสำหรับราคาค่าตัวครับของ
บ้าบอ
New Toyota Yaris Ativ เครื่องยนต์ HEV ตัวนี้ครับมี 2 รุ่นย่อยครับกับรุ่น GR Sport ครับตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 769,000 บาทครับจากราคาเต็มอยู่ที่ 679,000 บาทครับและรุ่นเริ่มต้นครับที่เราขับกันไปเมื่อวานครับนั่นก็คือตัวพรีเมียมนั่นเองครับตัวพรีเมียมราคาจะอยู่ที่ 719,000 บาทครับโดยจากราคาเต็มอยู่ที่ 729,000 บาทอันนี้คือราคาเริ่มต้นในช่วงแรกนะครับที่เขาปล่อยราคามาครับราคาประมาณนี้แล้วถามว่าจะคุ้มค่าไหมเนี่ยผมว่าตอบให้ไม่ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วครับคนที่จะตัดสินได้ก็คือคุณนั่นเองครับคุณควรจะต้องไปที่โชว์รูมนะครับของทาง Toyota ครับไปที่ไหนก็ได้ครับทั่วประเทศไทยเลยไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสดูครับและที่สำคัญอย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดและคุณได้รู้เลยครับว่ารุ่นไหนครับมันเหมาะสมกับคุณนะครับและมันจะคุ้มค่าราคาที่คุณจ่ายไปหรือเปล่าครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิว Dev Drive ของเราในรอบนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะและที่สำคัญครับถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถแบบนี้ครับการพาชมรอบคันรถใหม่ฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับแล้วครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ